สวัสดีค่ะ นี่มีขอแค่นี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ อันสาวหวานเป็นคนมาเปิดช่องนะคะ มื้อนี้นะสิพามาธุระแบบจริงจังเลยทุกคน มาแก้ชงเนาะ เพราะว่า
ธุระแบบจริงจัง
เอออีหลีเพราะว่ามันเลยวันนี้มันเดือนกุมภาแล้วเนาะ เราก็ว่าสิไปอันแก้ชง เพราะว่าเป็นปีชงร่วม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ คิดว่าอันถ้าจำบ่ผิดนะ อ่าเขาเอิ้นหยังเกาะ ปี ปีมะเส็ง มันเป็นปีมะเส็ง แต่ว่าเราก็ปีมะเส็งอะนะ
อ่า
มันก็ชงร่วมกันปีนี้ เดี๋ยวเราสิพาไปวัดเนาะทุกคน ไป ไปพ้อกันอยู่วัดเลย เรามาฮอดแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิไป อ่า บริจาคนะคะ เรากำลังสิเข้าไปอัน เออ นี่เด้เขาให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ของฉัน <laughs> มา อู้ ทุกคนเราก็สิมาแกะก่อนบัดนี้เนาะ ค่ะ มากับสาวปอ ช่องสาวปอบ่ค่อยอัปเดตค่ะ เออ อู้ เพิ่นให้ถ่ายบ่ เพิ่นว่าจั่งใดว่างหั้นนี่ ก็สิ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเทิงเทิงกันเนาะทุกคน เดี๋ยว อืม เราสิมาเฮ็ดปีชงเนาะ ปีชงคือใบนี้ใช่ไหม
อืม
โอเค
นี่ไงเราก็ติ๊ก
เออ
ปีชง
เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อน โอ๊ะ มาทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอ บริจาคกับเขา นี่นะคะ นางสาวรจนา มั่นวงศ์ เราก็เขียนรายละเอียดแล้วเนาะ สองใบน้อยนี่เพิ่นให้พก ใบใหญ่นี่เพิ่นให้ไว้ในรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราสิขึ้นไปไหว้ตามขั้นตอนของเพิ่นในการแก้ชงเนาะทุกคน ไปเลย เดี๋ยวท่าสาวปอก่อน สาวปอเลาถ่ายคลิป
คุกเข่าเลยค่ะ
นี่ก็เป็นฐานแรกของเราเนาะทุกคน ก็จะมีเป็นเลข number แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นจะแนะนำเราเฮ็ดเอง เราก็สิเอา ใบมาหย่อนตู้ ใบแดงเราสิลงนำเดะ
เออ
นี่ จุดธูปก่อนก็ได้ปะ เราสิมาจุดธูปเพิ่น ทุกคน เมื่อกี้เลาก็ให้ปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกไปเนาะ โอ้ย วิว ผู้ใดเคยมาเนาะวัดจีน อยู่แถวอุบลวัสดุเนาะทุกคน เขาตกแต่งได้ดี วิวดี เราสิมาไหว้สักการะแก้ชงอยู่นี่เนาะ ไปแล้วแล้วทุกคน เราก็จะ อ่า ไปต่อทางพู้นเนาะ ไหว้ตามลำดับที่เพิ่นบอก สองใบนี้เราก็จะเอากลับ ใบใหญ่นี่ครบสองปีเราก็เอามาส่งเพิ่น ลำดับที่สามนะคะทุกคน ขอพรไปนำกันเด้อ ลำดับที่สี่เนาะ เราจะมาขอ เรียบร้อยแล้วทุกคน เนาะ
แปะข้างหลังนะลูก แล้วก็พรมน้ำมนต์แล้วค่อยไปเติมน้ำมันตะเกียง
แปดข้างหลัง ถ้าปอเราสิพรมน้ำมนต์ให้เราพรมก่อนเนาะ โอเค ตาเราเทื่อหนึ่งถือให้แหน่ จับเลยก็ได้ โอเค เอาให้ชื่นใจเลยเด้อ อ๋อ สดชื่น ไป เติมน้ำมันตะเกียงต่อ ตรงไหนอ่ะ น้ำมันตะเกียง นี่เด้ เดี๋ยวเราสิบริจาคก่อนเนาะทุกคน เติมน้ำมัน มาเด้อทุกคน มา ผลัดกันเติมเนาะ เพื่อความสว่างไสวของชีวิต แสงสว่าง ให้ทุกคนได้บุญได้ทานนำกันเด้อมื้อนี้เนาะ ไป อืม อ๋อ คว่ำเหรอคะ อ๋อ ตีระฆังข้างนอก โอเคค่ะ ยังไม่เสร็จเนาะ เราต้องไปกรวดน้ำแล้วก็ตีระฆังข้างนอกตรงนั้นด้วยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเราสินำไป เสี่ยงเซียมซีในการอันนั้นชีวิตก่อนเนาะ สาวปอ ซึ่งอันสาวหวานไปไปเซียมซีมาล่าสุดแล้ว ไปอยู่วัดอันนั้นก็เลยสิบ่ถ่ายอีกอะนะเนาะ มันดีแล้ว เราก็เลยยึดเป็นใบนั้นซะ สาวปอคือเหี่ยว <laughs> อ่า ใส่เบิ่งเพื่อพี่น้องลุ้นนำ ตัวใด เบอร์ใดนั่น หันอีกฝั่งเบิ่ง มีบ่ เบอร์หนึ่งบ่ ปัดโธ่ เลขงามเนาะทุกคน มีหนึ่งละงวดนี้ <laughs> เดี๋ยวเราสิไปสั่นระฆังแล้วก็ทุกคนแล้วแล้วเนาะ เราก็ได้สำบายใจเนาะ เพราะว่าสาวหวานนี่ชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พู้นเดะ ลำดับสองเลย <laughs> ปีนี้ ป๊าด กำลังลงบันไดไปเนาะ เสร็จเรียบร้อยภารกิจของเรา เย้ เอ้ยเนาะทุกคน สาวหวานก็สิเข้าไปทำงานเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ขออนุญาตเพิ่นออกมาทำบุญแก้ชงเนาะ ทุกคนไป พ้อกันจ้า
สวัสดีครับทุกคนเนาะ ตอนนี้เราถ่ายต่อจากคลิปเมียนะทุกคนเนาะในคลิปสวานนั่นแหละ เมียเพิ่นไปทำบุญมาแล้วแล้วก็พอดีได้ซื้อของว่าสิไปเอาไปให้น้องบีเนาะทุกคนเนาะ หลานอากอยนั่นแหละเพิ่นแชทมาถาม แชทมาฝากซื้อของนั่นแหละแต่หลายมื้อเลยผมมีเวลาว่างสิเอาไปให้เพิ่นเนาะเลิกงานนั่นแหละทุกคนเนาะช่วงนี่แหละเพิ่นฝากว่าฝากซื้อร้านฝากซื้อเกิบในเด้อเพิ่นว่าเกิบแตะเอาแนวใดก็ได้เพิ่นว่าเบอร์สามสิบเจ็ดเนาะก็เลยได้แนวนี้เกิบคู่ละร้อยกับ แชมพูยาสระผมนี่แหละ แชมพูยาสระ ไอ้ครีมนวดกับยาสระผมเนาะกับไอ้สบู่ กับหยังอีก กับไอ้ บิวคิด ปากกาเนาะปากกาน้ำเงิน กับ ปากกาแดงแท่งหนึ่งกับปากกาน้ำเงินแท่งหนึ่งเนาะ ได้ซ้ำนี่แหล้วทุกคนเนาะน้องบีเพิ่นอันนี้ก็บ่ได้ซื้อให้เพิ่นดอกเพิ่น โอนเงินมาฝากซื้อเนาะ โอนเงินมา สี่ร้อยบาท แต่ว่าก็ เกินไปแค่ห้าบาทเนาะทั้งเบิดมันสี่ร้อยห้าบาท ผมก็บ่ได้ซื้อหยังให้ร้านมากมายเนาะเพราะว่า เดือนนี้ก็ หมุนหน้าหมุนหลังคือกันเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็เป็นธุระซอยเหลือร้านนะก็ก็ได้แค่แบบนี่แหละซื้อของมาให้เอาไปส่งเนาะ เดือนใดมีเงินจังสิ พอได้ซื้อแนวอื่นไปฝากเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้เงินก็พอได้แต่เหลือแต่พอได้ใช้เนาะ เฮาก็ซอยตามกำลังเฮานี่แหละทุกคนเนาะเฮาบ่ได้ว่าสิ เอาเงิน ซื้อไปให้น้องโดยตรงเนาะ ถ้าเฮา ถ้าผมรวยผมสิเฮ็ดแนวนั้นอยู่ สิซื้อไปฝากโลดนะ ส่ำ ลูกหลานเนาะ แต่ว่าเฮาก็ ซอยถือว่าเป็นซอยกำลังซะ ซอยแบบ ซอยกำลังซื้อของให้นั่นแหละ เอาสิเดินทางไปเนาะทุกคนเนาะ อิหยังก็ซอยเหลือกันไป เฮาบ่มีเฮาบ่ได้ร่ำได้รวยเนาะเฮาก็ซอยเหลือด้วยกำกำลังนี่แหละกับ ให้กำลังใจน้องเรียนนั่นแหละเนาะ น้องบีเพิ่นแชทมาหาน้องบีคือน้องน้องโบนั่นแหละเนาะ น้องบี เรียนอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิเดินทางไป โรงเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ อุบลราชธานีเนาะ เพราะมันห่างจากที่ทำงานผมก็ประมาณ ประมาณหกกิโลเนี่ยทุกคนเนาะหกเจ็ดกิโลนี่บ่เกินนี่หรอก เลยโรงพยาบาลหาสิบพรรษาไปพุ่นเนาะถ้าข้างหน้าผมก็จะเป็นแยกโนนทองทอง ขี่ไปก็ประมาณ หกเจ็ดโลนี่แหละทุกคนเนาะก็น่าจะฮอด เพราะผมแว่นมอเตอร์ไซค์มาเนาะ น้องบีน้องโบน่าจะ ออกมาซื้อของมันยากเนาะทุกคนเนาะ ก็เลย เพิ่นก็เลยฝากซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะก็ซอยเหลือกันไปนั่นแหละลูกหลาน น้องนง มาทุกคนเนาะเดี๋ยวขออยากขับมอเตอร์ไซค์ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าโรงเรียนพุ่นแหละ โทรหาน้องบีเมื่อกี้นี้ น้องบีว่าเดี๋ยวถ่าอยู่ศาลาหน้าโรงเรียนเนาะอยู่ในเขตโรงเรียนนั่นแหละ ไปเดินทางกันทุกคนกับรถคู่ใจเฮานี่แหละ ฮอดแล้วทุกคน ใช่นะ ใช่ละ ก็จะ โทรหาน้องบีเนาะทุกคนเนาะเอาของมาให้เพิ่น ฮอดโรงเรียนเลยนี่ โรงเรียนน้องบีเนาะก็มาจอดหน้าศาลาข้างในนี่แหละ เดี๋ยวโทรหาน้องบีก่อน
ค่ะ
น้องบีอยู่ไหน
กำลังจะเดินไปที่ศาลาค่ะ
อ๋อโอเค นานถึงแล้ว
ค่ะ
โอเค บนบรรยากาศโรงเรียนทุกคน นักเรียนกำลังเลิกเรียนพอดี หาน้องบีมาเนาะ สวัสดีค่ะ นี่มีขอแค่นี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอบ มีอะไรรอบหน้าค่อยบอกหน้าอันก็ได้
ค่ะ บ๊ายบาย
ว่าอยากได้อะไร
ค่ะ
โบไปไหนสัน
น่าจะอยู่หอค่ะ
อ๋ออยู่หอกลับหอแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
โอเค โอเคบ๊ายบาย <laughs> ไปนานไปแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรค่อยแชทมาก็ได้
ค่ะ
กลับบ้านแล้วทุกคนเนาะ เนี่ยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสองเนาะ จังหวัดอุบลราชธานี เนี่ยบรรยากาศหน้าโรงเรียนเป็นแนวนี้ ด้านในก็ใหญ่ ถ้าถ้าเบิ่งถ้าจะเบิ่งภายในต้องไปเบิ่งคลิปอากอยเนาะคลิปเก่าๆที่ว่ามาหาผอนั่นแหละ มาหาน้องบีน้องโบอยู่โรงเรียนนี่เนาะ ร้านอากอยแท้ๆร้านในสายเลือดแท้ๆเดียวกันเนาะ แต่ว่าเขา <coughs> เป็นโรงเรียนประจำเนาะทุกคนเนาะเด็กเนาะเป็นโรงเรียนประจำมัน คุณครูบ่ให้เด็กน้อยออกจากโรงเรียนเนาะ เฮาก็ซอยได้ซ้ำอีกแหล้วทุกคนเนาะ ซอย ซื้อของมาให้ซื้อได้แหละแต่ว่าก็เป็นเงินเงินเงินน้องบีนั่นแหละทุกคนเนาะ ยามใดมีเงินจังสิซื้อเนี่ยมา มาฝากมาต้อนเนาะทุกคนเนาะ มีอยู่แต่ว่ามันมีหน่อยนะทุกคนเนาะมัน ผมกับมุดหน้ามุดหลังคือกันเนาะ ภาระหน้าที่เฮาก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละ เฮาก็ซอยเหลือน้องโดยการ นี่แหละ เล็กๆน้อยๆเนาะ ซอยเหลือซื้อนั่นซื้อนี่มาให้หรือว่าน้องอยากได้นั่นอยากนี่จะให้น้องฝาก ฝากเขาซื้อไปให้จังซี่เนาะ ดูแลกันไป ไปทุกคนจะพอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ ถ่ายน้อยนึงเนาะ เดินทางกลับบ้านจากจากนี้ไปบ้านผมก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลนี่แหละทุกคนเนาะ ไปกลับบ้าน เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย